สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะฮะกับสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะครับ เช้านี้วันที่ สามสิบ นะฮะสิ้นเดือนนะครับ สามสิบ เมษายนนะครับปีหกสามนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูผลเมื่อวานเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันนะฮะ เมื่อวานออก สอง เก้า แปด หก สอง นะครับ อ่าทิศทางการเข้านะก็จะเข้าที่ สูตรเก่านะครับ ตรงกลางนะครับ สอง หก หก สอง นะครับ ส่วนวิ่งบนเข้าที่เลขเก้านะฮะ เลขเก้านะครับ อ่าส่วนหมายล่างก็เข้าทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวล่างนะ เก้า สอง หก แปด นะครับ สอง เก้า แปด หก สอง นะฮะเข้าหมดนะครับ นะ ส่วนรูดนี้เมื่อวานเข้าคู่นะครับ เข้าคู่มาสองวันแล้วนะครับ สองกับหกนะครับ อ่ามาดูฝั่งวิ่งบ้างนะครับ ฝั่งวิ่งนะฮะ วันเด่นวิ่งเจ็ดเก้าก็เข้าที่เลขเก้านะครับ พระเอก มาเก้านะฮะก็ได้เก้านะครับ ส่วนบนล่างไม่เข้านะครับเมื่อวานหลุดไปนะครับ วิ่งล่างเข้าเลขหกนะครับประหยัดสองก็แปดกับหกประหยัดหนึ่งก็เลขเก้านะครับ นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูผลเข้าหลุดของเมื่อวานนะครับ เอ่อน้อยธรรมดานะฮะพิเศษนะครับ หกสามห้าสี่หนึ่งนะครับ หกสามห้าสี่หนึ่งนะฮะสามห้า ไม่มีนะครับสี่หนึ่งก็ ไม่ปรากฏนะ อันนี้ไม่เข้านะครับไม่เข้ามาสองวันแล้วนะฮะ ส่วนน้อยธรรมดาเราหกสองก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวชนด้วยนะครับ ตัวชนเด่นด้วยนะฮะ อ่า ส่วนสองเก้าแปดนะ ตัวบนนะครับเก้าแปดตรงนี้นะครับ สองเก้าแปดนะครับ มาสามตัวครบนะฮะ เก้าแปดนะครับ ไม่มี เหรียญเก้านะครับ สองกับหก นี่เก้านะฮะส่วน วี ไอ พี สี่สองห้าเจ็ดห้านะครับ สองห้าเจ็ดห้านะครับ ดึงออกมาไม่ได้นะฮะ ดึงออกมาไม่ถูกตัวนะครับ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ หนึ่งสองสาม สามตัวครบ ส่วนชุดขยันหรือว่าในช่องชุดขยันนะครับ ชุดขยันก็ยังคงเดินได้ดีนะฮะ เข้าตัวเดียวเมื่อวาน โอเคครับเดี๋ยวไปหาวันนี้กันนะฮะวันที่สามสิบนะครับ สามสิบเลยลุยเลยฮะ นี้สองเก้าแปดนะครับ แปดสองสิบหกเก้าสองสิบแปด แปดแปดหกสิบสี่ เลขสวยนะครับหกแปดสี่ สองตัวก็คือสี่สองนะครับ สี่สองนะ หนึ่งหก แปดสี่หนึ่งหกแปดสี่นะครับ เจ็ด สี่สองนะครับ หนึ่งหก หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก แปดสี่ เจ็ดสี่สองนะครับ สังเกตสี่สองนะ สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง หกสองนะครับ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ อืมสามสองแล้วก็สองสองนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สามหกนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งสี่ ศูนย์หกแล้วก็ เก้าหกนะครับ มีตัวชนหรือไม่นะฮะ สองหก ชนนะครับสามหกไม่มี หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่ ศูนย์หกเก้าหกชนตัวเดียวนะฮะ เบิ้ลมีสองสองกับสี่สี่นะครับสองสองแล้วก็สี่สี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาสูตรหมายล่างกันนะครับ นี้ได้เจ็ดนะฮะศูนย์หนึ่งสี่หกแปดนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งแปด สี่หก สี่แปดแล้วก็ หกแปดนะครับ ทางด่วนนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก และเจ็ดแปดนะครับ ดูตัวชนนะครับ หกสองห้าสองสี่สี่สี่สาม สี่สองสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามสองสองสองนะฮะ สามหกหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งหก ตรงกลางนะฮะชนเลย หนึ่งห้าหนึ่งสี่ อ้าว หนึ่งสี่นะฮะมีสองตัวนะครับ แล้วก็ศูนย์หก เก้าหก ชนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ชนกันหกตัวนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะครับ สิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์หก คอมศูนย์ห้าอันนี้ก็คอมหนึ่งห้านะฮะ หรือว่าตัวคอมมันจะติดมาด้วยหรือไม่นะหนึ่งห้าก็มีนะฮะ นะโอเค ไปดูชุด พระเอกกันต่อนะฮะ บวกห้า บวกสาม เจ็ดเก้าอันนี้ ห้าหก เจ็ดเก้าห้าหกนะครับ เจ็ดเจ็ด เก้า ห้า หกหกหก อันนี้เด่นที่หกนะครับ ชนในนะฮะเจ็ดไปแล้วนะครับศูนย์ ไม่มีหนึ่ง สี่ หกไปแล้วครับแปด หนึ่งสี่ หกแปดนะ หนึ่งสอง ห้าหกแปด อันนี้ไม่ชนนะสี่ตัว ชนอยู่ห้าตัวนะ เด็ดที่หกนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าแปดนะครับ หกหนึ่ง หกแปดแล้วก็ หนึ่งแปดนะครับ ทีนี้ก็ดูตัวชนนะครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ไม่มีนะฮะ เจ็ดหก ชน เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าแปดแปดห้า ไม่มี หกหนึ่งชน หกแปด และหนึ่งแปดนะครับ ชนกันสามตัวอีกนะวันนี้ มี เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดสิบ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนั่นเองนะครับ หกเจ็ดแปดนะ ถัดลงมาก็เป็นศูนย์สี่ ศูนย์หกแล้วก็หนึ่งสี่นะครับ ที่ชนน้อยนะฮะอันนี้ชนเยอะนะ ไปดูเลขวิ่งกันนะครับ เลขวิ่งนะครับผม เก้า เก้า หนึ่งสองสาม สามหนึ่งสอง ไม่มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสี่ห้า สองหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สาม หนึ่งสอง เก้า หนึ่งเก้าห้า ชุดวินชุดนี้ แต่นี่เด่นวิ่งหนึ่งนะครับอันนี้เด่นพระเอกคือหกนะครับ จะเด่นที่หนึ่งหกนะครับหนึ่งเก้าก็มีในสารานี้ด้วยนะฮะหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ การคำนวณหาเลขฮานอยนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ครับทุกอย่างคือแนวทางนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการรับข้อมูลนะฮะ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันสิ้นเดือนแล้วนะฮะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ